ทุกคนคะ เห็ดพิษอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ เห็ดที่เกิดขึ้นในป่าอาจมีลักษณะคล้ายกันจนบางครั้งก็ไม่สามารถแยกออกได้ว่าเป็นเห็ดที่กินได้ หรือว่าเป็นเห็ดพิษ และเมื่อกินเข้าไปแล้วก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ถ่ายเหลว และเวียนศีรษะค่ะ ปลอดภัยจากเห็ดพิษโดย อย่าเก็บเห็ดที่ไม่รู้จักมาทำอาหาร เลือกเห็ดจากแหล่งที่มีการเพาะพันธุ์ เลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับเห็ด ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรล้วงคอหรือกินไข่ขาวดิบเพื่อกระตุ้นให้อาเจียน เพราะอาจจะทำให้เกิดแผลในคอ ทำให้ท้องเสียเพิ่มขึ้นและติดเชื้อได้ ควรรีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลทันที แจ้งประวัติการกินเห็ด พร้อมกับนำตัวอย่างเห็ดหรือภาพถ่ายเห็ดไปด้วย ความเชื่อผิดๆ การต้มเห็ดพิษกับข้าวหรือว่าหอมแดงแล้วจะทำให้ข้าวเปลี่ยนสี หรือจุ่มช้อน ตะเกียบเงิน เครื่องเงิน จะทำให้เงินเป็นสีดำ วิธีการเหล่านี้ไม่สามารถทดสอบความเป็นพิษของเห็ดได้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ด้วยความปรารถนาดี จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์